พี่เสกมากเลยนะคะเห็งก็บอกว่าด้านหลังก็มีเี็เป็นเสอมาเฟียแล้วขอบคุณพทธนาดิฉค่ะ สิแล้วจะทราบว่าทางวัดเนี่ยเขาจะซื้อต้นเทียนมาจากที่เมืองไทยนะคะแต่ว่าปีนี้มาแกะเองไม่ทราบว,ว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหมต้นอยู่ที่นี่ครับผมแล้วก็เทียนที่นี่ไม่รู้ว่าเขาสั่งมาจากไหนแต่ว่าเป็นเทียนเรียบเรียบหมดเลยแล้วก็ต้นค้นอยู่ที่นี่ครับค่ะแล้วใช้เวลาเท่าไหร่คะใช้เวลานานมากครับตัว,วนี่ก็ยังไม่เสร็จหมดแต่ว่า ถ้าจริงๆแล้วบอกให้พี่เขาสั่งเทียนมาประมาณ6อาทิตย์ก่อนที่จะเข้าพรรษาแต่เทียนมันมาช้า3อาทิตย์เหลือมีเวลาแค่3อาทิตย์แกะตรงนี้ค่ะแล้วก็มานั่งแกะที่วัดนี้แกะอยู่ที่บ้านครับผมค่ะนั่งแกะอยู่ที่รัตะดำแล้วทีนี้เอามาส่งเมื่อวันพรรษาและนี่เป็นครั้งแรกในการแกะเทียนเป็นครั้งแรกในการแกะเทียนเป็นเทียนเล่มแรกที่แกะครับเราไม่ทราบว่า เรียนมาด้านนี้ไหมอะไรยังไงดูศึกษาดูทางอินเทอร์เน็ตคับผมแล้วที่ไม่เคยเรียนมาลองแกะดูอยากแกะดูก็ออกมาอย่างนี้ก็คือคุ้มไปมากเลยค่ะแล้วเป็นคนที่ไหนคะที่เมืองไทยที่เมืองไทยเป็นคนขอนแก่นครับและที่นี่อยู่ที่เมืองเมืองรอตดัมค่ะมาอยู่ในทแลนดนานี่ยังค่ะสามปีเอาส แล้วก็พอใจไหมดีใจไหมที่ได้แกะเทียนพันษาภูมิใจมากเป็นชิ้นงานที่ภูมิใจที่สุดเลยที่อยู่ที่นี่แล้วก็ส่งลูกไปให้หลวงปู่ที่เมืองไทยดูเขาก็ภูมิใจมากหลวงปู่อะไรคะหลวงปู่เรียนครับผมอยู่ยที่จังหวัดอะไร,รอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับผมเอาน,นี้บทบรระได้สามพันษาแล้วเหมือนกันที่นี่สามปีเหรอคะแล้วถ้ามีความสําคัญหรือพิเศษต่อคุณต้นยังไงคะ คอาภูมิใจนะครับหมายถึงท่านหลวงปู่นะคะหลวงปู่นี่เป็นเหมือนยังไง่ะเวลามีกิจกรรมที่วัดอย่างนี้ก็จะคิดถึงหลวงปู่ว่าเออถ้าจะไปวัดอย่างนี้ก็หลวงปู่น่าจะดีใจว่าเราก็ทําอะไรให้วัดด้วยแล้วก็ช่วยวัดทางวัดด้วยน่าจะเป็นความภูมิใจใมีทางเดียวที่จะทําให้หลวงปู่ภูมิใจได้ก็คือช่วยทางวัดที่นี่แล้วก็โทรไปหาเจ ก็อนุโมทนาจริงๆค่ะครับผมขอบคุณมากค่ะค